และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นเกมเราก็มาดูวิธีการเล่นกัน โดยคลิกที่ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นช้างยักษ์ทองคำนะทุกคนก็เป็นรางวัลใหญ่นะ สูงสุดถึง 80,000 เลยทีเดียวโห อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันมังกรต่างๆนะทุกคนนี่ก็เป็นมังกรพิเศษ อันนี้ก็เป็นช้างยักษ์นะทุกคนนะก็จะมีแร่สูงสุด 300 เท่าเลยทีเดียว วงล้อดราก้อนคิง ราชามังกร ไข่มังกรพิเศษนะแล้วก็มีอาวุธต่างๆนะทุกคนนะมีอุกกาบาตโอ้ อันนี้ก็เป็นมังกรทั่วไปนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นนะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะก็จะมีบอกวิธีการเล่นต่างๆนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นเกมกัน อันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแห่งความสุขนะทุกคน ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 สนามด้วยกันนะ แล้วก็ อันนี้นะก็จะเป็นอาวุธนะทุกคนนะ ก็จะมีล็อกขวานสายฟ้าแล้วก็อัตโนมัตินะทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นปืนของมันนี่นะทุกคนนะ ก็จะมีเงินอยู่ทั้งหมด 3,600 กว่านะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเลือกเบ็ดกันนะ คนอื่นก็จะเล่นที่ 0.2 นะทุกคน ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ 3 คนนะ วันนี้ก็จะเพิ่มเป็น 0.3 นะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มที่ ล็อกกันก่อนนะทุกคนนะ เป็นปืนแบบล็อกนะทุกคน แล้วก็ยิงไปเลย ยิงไดโนเสาร์ เราต้องยิงไดโนเสาร์ล้าหลังให้หมดจากประเทศไทย โอ้ยไม่ใช่ หมายถึงในเกมนะทุกคนนะ ไม่เกี่ยวกันนะทุกคน มันนี่พูดถึงในเกมเท่านั้นนะ ยิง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  โดนไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนมินิแจ็คพอตมาทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นขวานนะทุกคนนะ ยิงไปเลย เราก็จะยิงใส่ช้างนะทุกคนนะ เพื่อที่จะเอาแจ็คพอต จะได้ไหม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 ยิงรัวๆยิงรัวๆ ไม่ได้นะทุกคนโอ้ยไปแล้ว <laughs> ไม่ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามายิงไดโนเสาร์พิเศษกันดีกว่า โอ้ยได้น้ำยาวมาทุกคน โอ้ยทุกคนอุกกาบาต ใครมีอุกกาบาตเมื่อกี้ เราก็จะทำตัวเป็นอุกกาบาตนะทุกคนนะ เพื่อที่จะ ถล่มไดโนเสาร์กันนะทุกคน แต่ว่าต้องรอให้เต็มก่อนนะ ถึงจะถล่มได้ เฮ้ยทุกคนราชามังกร แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นสายฟ้าทุกคน สายฟ้าไม่มา มาละ โอเค เราได้ราชามังกรมาทุกคน3เท่าไหร่ โอ้โหทุกคน ราชามังกรทุกคนได้มา60เจ๋งไปเลยทุกคน อันนี้ตัวจระเข้ เหมือนจระเข้นะทุกคนแต่ก็ไม่น่าใช่ เป็นมังกรพิเศษนะทุกคน สไปโนซอรัสนะทุกคนเนาะ สัตว์ประหลาดพิเศษนะทุกคน เฮ้ยคนแจ็คพอตมาอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นอัตโนมัติดูนะทุกคนนะ let's go อันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเล่นอัตโนมัติแล้วจะเป็นยังไง แล้วมันนี่ก็เคยเล่นไปรอบหนึ่งแล้วนะ ก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ต้อง ยิงเองนะบางทีเรายิงเองก็อาจจะยิงช้าก็ได้นะทุกคนนะ ตอนนี้มันนี่ก็ไม่ได้ยิงเองนะทุกคนนะ ก็ เล่นแบบระบบอัตโนมัติไปนะทุกคน สำหรับคนที่เล่นเกมยิงปลายังไม่เก่งหรือว่า อาจจะเบื่อเกมยิงปลาแบบธรรมดาแล้วก็ลองมายิงไดโนเสาร์กันนะทุกคนสนุกดี ได้ยิงไดโนเสาร์ นะทุกคนนะ อันนี้เราก็ไดโนเสาร์ก็ไม่ควรที่จะมาอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วนะทุกคนนะเราก็ต้องยิง คนข้างๆเราก็ ตังใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนนะ และตอนนี้เราก็เหลือแค่ 3,400 นะทุกคน โอ้ยทุกคนราชามังกรมาอีกแล้ว ได้มา 60 ทุกคนโอ้ยทุกคนอุกกาบาตทุกคนโห โหได้ราชามังกรมารัวๆเลยทุกคน โอ้ยทุกคน มินิแจ็คพอตมาอีกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มขวานเข้าไป ก็เป็นอัตโนมัติขวานนะทุกคน ก็ยิงใส่แจ็คพอตรัวๆเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้แจ็คพอตไหม โหหมดตามไปไวมากนะทุกคน ไม่ได้นะทุกคนโอ้ยเสียดายจังเลย ได้ระเบิดกบมาแทน เฮ้ยทุกคนได้เตโกซอรัสอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนมินิแจ็คพอตกลับมาแล้วทุกคน ครั้งนี้จะได้ไหม โอ้ตังหมดไปไวมากเลยทุกคน ทางซ้ายได้ไปนะทุกคน ได้ไข่มังกรมา ได้เทอโรซอร์มาทุกคน36โอ้โหคุ้มไหมนี่เมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาขวานออกไปก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเบ็ดดูดีกว่าทุกคน เป็น 0.4 ตอนนี้เราก็เล็งใส่มังกรพิเศษ โหได้สไปโนซอรัสมารัวๆเลยทุกคน โหยทุกคนราชามังกรมาแล้ว แต่หน้าจอเพิ่มอยู่นะ ตอนนี้เราได้วงล้อนะทุกคน ได้คูณ 225 โอ้โห ได้ราชามังกรมานะทุกคน เราก็ได้หมุนอีกครั้งหนึ่ง ได้คูณ 280 แล้ว ได้มาราชามังกร 122 112 นะเมื่อกี้ ก็ได้หมุนอีกแล้วทุกคน คูณ 300 นะทุกคนรอบนี้ โอ้โห ทุกคนได้หมุนอีกแล้ว คูณ 225 คูณ225แล้วทุกคน หมุนอีกแล้วทุกคน แล้วหมุนบ่อยจัง คูณ300โอ้ยทุกคนอุกกาบาตมาอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราได้ลูกอุกกาบาตแล้วคนเราก็คลิกที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวได้เดโกซอรัสมาทุกคน วันนี้เราก็จะมายิงไดโนเสาร์กันแบบสบายๆนะทุกคนนะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะมันนี่ก็จะค่อยๆเพิ่มเบสขึ้นไปนะ แล้วก็อาจจะเล่นที่ ตัวน้อยๆก่อนนะ และสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เก่งเหมือนมันนี่ก็อาจจะเล่นแบบอัตโนมัติก็ได้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเล่นอัตโนมัติแล้วจะเป็นยังไง เพิ่มโบนัสเป็น20มังกรคอยาวทุกคน มังกรคอยาวมารัวๆเลยครับ โอ้โหโห โห โอ้ได้มังกรคอยาวมารัวๆเลย งั้นเดี๋ยวเราจะเอาขวานออกก่อนนะทุกคนโอเค ระเบิดกบนะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคน ช้างมหึมามาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มขวานเข้าไป let's go จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้อุ้ยได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มา 72.4 แร่ทองคำนะทุกคน ได้มาแล้ว คนข้างๆก็ได้นะ เฮ้ยทุกคนได้มาอีกแล้ว โอ้ แร่สีรุ้งนะทุกคน ได้มา120โอ้ยทุกคน โอ้ยทุกคนได้มาเยอะมากเลยอ่ะ โอ้แร่สีรุ้งนะทุกคน โอ้อันนี้ได้มาเยอะได้มาเยอะ มังกรพ่นไฟทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะพ่นใส่ราชามังกร พ่นไปเลย ตอนนี้อุกกาบาตเราก็ใกล้จะเต็มแล้วนะทุกคนนะใกล้จะยิงได้แล้วนะไดโนเสาร์ก็ต้องเจอกับอุกกาบาตนะ เฮ้ยได้ราชามังกรมาโห ตอนนี้ อัตโนมัตินะก็เล็งใส่ไข่มังกรไปนะทุกคน โหทุกคนได้สไปโนซอรัสมาเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็ยิงอุกกาบาตได้แล้วทุกคน let's go ไปทีเดียวตู้ม โหได้มาเยอะมากทุกคนเมื่อกี้ ตู้มเดียวนะทุกคน ราชามังกรมาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวถ้าเราเพิ่มเป็นอัตโนมัติสายฟ้า โอ้โหทุกคน ได้หมุนนะทุกคน 350 135นะทุกคนนะหมุนวงล้อนะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขวานเหมือนเดิมดีกว่าโอเค ได้หมุนวงล้ออีกแล้วทุกค น คูณ225โหยทุกคนนี้ได้มาคูณ400เลย หมุนอีกหมุนอีก คูณ280โอเคเลย มินิแจ็คพอตทุกคน อันนี้เราก็ยังหมุนอยู่นะทุกคนนะ คูณ350โหทุกคนได้หนามยาวมานะทุกคน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนสนามใหม่ ก็ยิงใส่หนามยาวนะตอนนี้ เราก็ยังอยู่ในระบบอัตโนมัติเช่นเดิมนะ โหยทุกคนได้กระดูกใหญ่มาทุกคน วางไปเลย ได้มา 38.8เดี๋ยวมังกรคอยาวจะโผล่มานะทุกคน ยังไงโผล่มาแล้ว ได้มา 57.6 ทุกคน มังกรคอยาว โห ได้มารัวๆเลยทุกคน มังกร ได้มาเรื่อยๆเลยทุกคน ไข่มังกรมาแล้วทุกคน ได้กี่คนเตโกซอรัส ระเบิดกบนะทุกคน โอ้นั่นมังกรพ่นไฟทุกคน พ่นไปเลย ได้มา16เฮ้ยทุกคนมินิแจ็คพอตมาแล้ว คราวนี้แหละเราก็จะพ่นไฟ ได้ไหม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  มินิแจ็คพอตนะทุกคน ไม่ได้นะทุกคน โหระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลย เฮ้ยคุณสัตว์ประหลาดพิเศษ หัวมังกรสีทองนะทุกคน รางวัลราชามังกร ได้มา40ทุกคน ปืนลูกซอง ช้างไม่แล้วทุกคน ช้างช้างช้าง มินิแจ็คพอตนะทุกคน โอ้ยทุกคนได้มาแล้ว แร่สีรุ้งนะทุกคน ได้แร่สีรุ้งมา120ก็เปลี่ยนสนามอีกแล้วนะทุกคนนะ อันนี้เราก็หีบสมบัติฟรีนะทุกคน แล้วก็มาลุ้นกันนะ โอเคได้กล่องนี้ โอ้ได้50ทุกคน โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเล่นเกมกันต่อ ราชามังกรมาอีกแล้วทุกคน โอ้โหทุกคนได้ราชามังกรมารัวๆเลย มาทุกคนมินิแจ็คพอต รอบนี้จะได้มินิแจ็คพอตไหมเนี่ย ยังไม่เคยได้เลยมินิแจ็คพอต โอ้ยทุกคนในที่สุดเราก็ได้มินิแจ็คพอตนะทุกคน500โห เป็นไงล่ะ เอาล่ะทุกคนในที่สุดเราก็ได้มินิแจ็คพอตมาแล้วนะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้ แล้วมันนี่ก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมันนี่ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย